สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูฟินจะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะเด็กๆ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมมาในวันนี้ก็จะมีกระดาษแผ่นนี้ค่ะเด็กๆมีรูปทรงต่างๆนะคะ แล้วก็สี กาวแล้วก็กรรไกรค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำต้นคริสต์มาสกันค่ะเด็กๆ เราเพิ่งผ่านวันคริสต์มาสไปใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาทำต้นคริสต์มาสกันค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเลย เราก็จะ แบ่งครึ่งกระดาษก่อนค่ะเด็กๆ เราจะตัดตามรอยปะนี่เลยนะ พอเด็กๆตัดเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าเพิ่ง ขยำ เอ๊ะคุณครูฟิล์มตัดเอียงค่ะมานะคะ พอเด็กตัดเสร็จแล้วเด็กอย่าเพิ่งทิ้งกระดาษแผ่นนี้นะคะ เราก็จะใช้กระดาษแผ่นนี้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะใช้ทำอะไรงั้น เด็กต้องรอชมนะคะ ก่อนอื่นเลยพอเราได้กระดาษแผ่นนี้มาใช่ไหมคะ เราก็จะมาระบายสีก่อนค่ะ ซึ่งสามเหลี่ยมพวกนี้นะคะ สามเหลี่ยมสามอันนี้ก็จะเป็น รวมส่วนของใบไม้นั่นเอง ส่วนนี้จะเป็น ส่วนของต้นไม้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูฟิล์มไประบายสีก่อนนะคะเด็กๆ แทนและครูฟิล์มก็ระบายสีเสร็จแล้วค่ะ พอเราระบายสีเสร็จแล้วเราก็จะมาทำขั้นตอนในการ ตัดกันค่ะเด็กๆ เราจะตัดตาม เส้นเลยนะ เส้นสีดำค่ะ เส้นสีดำครั้งนี้จะเล็กหน่อยนะคะ เด็กๆก็เล็งแล้วก็ตัดดีๆนะ เวลาเด็กใช้กรรไกรเด็กก็ต้องระวังด้วยนะคะ ใช้กรรไกรอย่างระวังอย่าวอกแวกนะคะ เพราะว่าอาจจะตัดไปโดนนิ้วเด็กๆได้ค่ะ เลือดออกเลยนะเด็กๆเราตัดตามเส้นเลย เด็กตัดให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูฟิล์มไปตัดก่อนค่ะ และคุณครูฟิล์มก็ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ และเราก็นำกระดาษแผ่นนี้กลับมาค่ะเด็กๆ กระดาษที่เราตัดทิ้งไว้เมื่อตอน ต้นคลิปที่คุณครูฟิล์มตัดทิ้งไว้ เราจะมาต่อต้นไม้กันค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยเด็กๆก็ต้อง วางก่อน เด็กๆต้องกะก่อนนะคะว่า เราจะวางต้นไม้เนี่ยประมาณไหน นี่คุณครูฟิล์มก็จะกะไปเรื่อยๆค่ะเด็กๆ นี่ ต้นไม้ของฟิล์มมีหลายสีเหลือเกิน คุณครูฟิล์มจะประมาณนี้ คุณครูฟิล์มก็ทากาวเลยค่ะเด็กๆ ไหนเดี๋ยวคุณครูฟิล์มไปทากาวแล้วก็ แปะก่อนนะคะเด็กๆ และนี่คุณครูฟิล์มก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือต้นคริสต์มาสของคุณครูฟิล์มนั่นเอง เอ๊ะเด็กๆคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันโล่งๆเดี๋ยวเรามา แต่งเติมต้นคริสต์มาสกันหน่อยดีกว่า ต้นคริสต์มาสเขาก็ต้องมีดาวใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็อาจจะระบายดาวเพิ่มค่ะเด็กๆอยู่ข้างบนหัวต้นคริสต์มาสของเรานั่นเอง ดาวของคุณครูฟิล์มจะเป็นดาวไหมนะ เด็กต้องดูเอานะคะ ไม่เหมือนดาวเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่ค่ะเด็กๆ พอมองออกเป็นดาวอยู่ค่ะ ระบายสี ดาวของครูฟิล์มก็เสร็จแล้วต้นคริสต์มาสก็มีดาวใช่ไหมคะ เอ๊ะเราจะแต่งอะไรอีกนะมันยังดูโล่งอยู่นะเด็กค่ะเด็กๆอ๋อคุณครูฟิล์มรู้แล้วคุณครูฟิล์มแต่งเป็นกล่องของขวัญดีกว่าค่ะ ต้นคริสต์มาสก็ต้องมีกล่องของขวัญเนาะ กล่องของขวัญอยู่ตรงนี้ มีโบด้วย เด็กๆจะแต่งเป็นรูปอะไรก็ได้นะ แต่คุณครูฟิล์มแต่งเป็น ต้นคริสต์มาสที่มีของขวัญอยู่ รอบๆนั่นเองค่ะเด็กๆ เฮ้อีก หลายกล่องจะได้ดูไม่โล่งเนาะ เดี๋ยวคุณครูฟิล์มไปตกแต่งเพิ่มเติมก่อนนะคะเด็กๆเอาละค่ะเด็กๆและนี่คุณครูฟิล์มก็ไปตกแต่งต้นคริสต์มาสของคุณครูฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆเด็กๆพอเด็กทำต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะคุณครูฟิล์มอยากเห็นค่ะว่าต้นคริสต์มาสของเด็กๆเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะเด็กๆและสำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย